ความห่วยแตกของแมนยูไนเต็ดอะจำได้ไหมเมื่อวานอะมันมีข่าวจากเดอะการ์เดียนออกมารายงานว่าอนาคตของเอริกเทนฮากจะถูกตัดสินว่าเขาจะถูกปลดไม่ว่าผลการเล่นนัดชิง FA คัพจะเป็นอย่างไรเมื่อวานนี้ช่วงค่ำข่าวนี้แม่งหลุดออกมาเฉยจากเดอะการ์เดียนไอ้เรื่องเนื้อข่าวเราไม่มีปัญหามันเป็นเรื่องที่สื่อแม่งรายงานมาทั้งฤดูกาลตั้งแต่แมนยูมันอยู่สถานการณ์แบบนี้ตั้งแต่ผ่านเดือนมกรากุมภายูไนเต็ดกลับขึ้นมาไม่ได้กระแสเรื่องเทนฮากโดนปลดมันเป็นมาตลอดเรื่องข่าวไม่ใช่เรื่องแปลกแต่ที่แม่งแย่แม่งห่วยแตกแม่งคือ timing หรือช่วงเวลาวันสุดท้ายไม่ถึง24ชั่วโมงก่อนเกมนัดชิง FA ครับจะลงเล่นแม่งมีข่าวนี้หลุดออกมาคุณคิดว่าถ้าคุณเป็นคนทำงานอ่ะมันจะเป็นยังไงอ่ะกับสภาวะแบบนั้นอ่ะนี่แม่งคือความห่วยแตกและนี่คือสิ่งที่ไม่รู้นะยังไงเซอร์จิมแรดคลิฟทีมงานอ่ะไม่ว่าจะไปต่อหรือไม่ไปต่ออ่ะคุณคือส่วนหนึ่งของผลกระทบจากตรงเนี้ยถ้าเกิดใครดูมาตลอดอ่ะผมจะบอกตลอดว่าสำหรับตัวผมคนเดียวอ่ะผมมองว่าเอริกเทนฮากจะได้ทำงานต่อในฤดูกาลหน้าสำหรับผมคนเดียวที่ผมไลฟ์และพูดตลอดเนื่องจากว่าอะไรไม่ใช่เพราะว่าผมคือติ่งเทนฮากนั่นไม่เป็นเรื่องที่งี่เง่ามากผมเชียร์แมนยูเท่านั้นเอริกเทนฮากหรือจะผู้จัดการทีมคนไหนมันเป็นเรื่องรองใครก็ได้ขอให้คุณมาแล้วทำให้ดีเถอะเราพร้อม support ทำไม่ดีเราก็ตำหนิกันไปตามจุดแต่ที่ผมบอกว่าเอริกเทนฮากน่าจะได้ไปต่อกับยูไนเต็ดเหตุผลก็คือเซอร์จิมแรดคลิฟเซอร์เดฟเบลฟอร์ดในฐานะอีนีออสกรุ๊ปที่มีส่วนในการบริหารภาคส่วนฟุตบอลเนี่ยมันเข้ามาเบ็ดเสร็จตั้งแต่ช่วงปลายกุมภาถึงมีนาเนี่ยมันจบไปแล้วแล้วมันก็ไปดึงผู้บริหารหลังบ้านอย่างอาจเจสันวิลค็อกไปมีข่าวกับแดนแอชเวิร์ดไปเอาโอมาเวลาด้างานหลังบ้านมันถูกดำเนินการมาตลอดแต่มันน่าแปลกที่งานในสนามที่มันชัดเจนและจับต้องได้มากที่สุดแล้วตอนนั้นยูไนเต็ดยังมีลุ้นพื้นที่ยุโรปยังมีลุ้นอันดับ 4 หรืออันดับ 5 ในพื้นที่ยุโรปอยู่แต่เซอร์จิมแรดคลิฟเซอร์เดฟเบลฟอร์ดไม่ได้เลือกจะเปลี่ยนผู้จัดการทีมเพื่อเปลี่ยนโมเมนตัมเปลี่ยนวิธีการหรือเปลี่ยนบรรยากาศแบบที่ยูไนเต็ดเคยทำมาตลอดพวกเขาไม่ได้เลือกทำแบบนั้นผมก็เลยเดาว่าถ้าสถานการณ์ที่ทีมสามารถเปลี่ยนเพื่อพลิกอะไรกลับมาได้พวกเขาไม่เลือกทำนั่นหมายความว่าเขาน่าจะซื้อกับโปรเจกต์ของผู้จัดการทีมคนนี้หรือเปล่าสำหรับฤดูกาลหน้าและถ้าฤดูกาลหน้าเล่นไปสักแป๊บหรือเล่นไปสักครึ่งแล้วยังไม่ work อาจจะค่อยปลดหลังจากนั้นหรือไม่ผมก็เลยคิดว่าเทนฮากเนี่ยน่าจะได้ไปต่อในฤดูกาลหน้าอันนี้ผมเดาแต่ถ้าจบเกมนี้มันเกิดสิ่งที่หลุยส์ฟานเกาเคยเจอมานั่นคือการคุมทีมยูไนเต็ดคว้าแชมป์ FA ครับแล้วสุดท้ายเขาคุยกับเอ็ดวูดเวิร์ดเก้าอี้คุณสบายยังไงคุณก็ได้อยู่ต่อแต่สุดท้ายยูไนเต็ดปลดหลุยส์ฟันเกาหลังคว้าแชมป์ FA ครับใครจำกันได้กด1มานั่นคือ FA ครับครั้งสุดท้ายที่ยูไนเต็ดเอามาได้มาจากกุนซือชาวดัตช์ที่ชื่อหลุยส์ฟันเกาคว้าแชมป์ปุ๊บโดนเด้งออกจากตำแหน่งปั๊บและคนที่เข้ามาแทนคือมูรินโญ่แต่นั่นคือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในยุคของเอ็ดวูดเวิร์ดนักการธนาคารที่มาบริหารทีมฟุตบอลและมีผู้ช่วยคอยเจรจาดีลต่างๆคือนักกฎหมายอย่างแมตต์จัดนั่นคือยูไนเต็ดในยุคที่แม่งห่วยแตกสุดๆแต่ในยุคที่เป็นเซอร์จิมแรดคลิฟเรามารอดูกัน สถานการณ์ระส่ำมาก เอริค เทนฮากจบอันดับ 8 ประตูได้เสีย-1 ไม่ได้ไปบอลยุโรป จนมาได้แชมป์ FA ครับแล้วกู้ทุกอย่างกลับมาทำให้ฤดูกาลที่มันจะห่วยแตกสุดๆ กลับประคับประคองขึ้นมาได้ด้วยแชมป์ FA ครับและกลับมาพายูไนเต็ดไปเล่นยูโรปาลีกได้ฤดูกาลหน้า อนาคตของเขาจะถูกตัดสินหลังจบเกมนี้จากกระแสสื่อ แต่จากที่ผมเดามาตลอดตั้งแต่ก่อนเกม FA ครับไม่ว่าจะได้หรือไม่ได้ ผมเดาว่าเทนฮากน่าจะได้ไปต่อในฤดูกาลหน้า จากโปรเจกต์ฟุตบอลที่เขาน่าจะคุยกันแล้ว แล้วก็จากสถานการณ์ที่มันมีช่วง timing ที่น่าจะปลดไปตั้งนานแต่ไม่ปลด ก็เลยคาดว่าแบบนั้น แต่ถ้าสุดท้ายจะปลดก็ไม่ว่ากันก็ตามนั้น อันนี้ก็ว่ากันตามความเห็น